สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่เห็นกันหลายมื้อโอ้ยป้าอ้วนบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้อง ติดโควิดพี่น้องเอ้ย บ่สบายนี่ก็ดีแล้วล่ะพี่น้องหายแล้วจ้า ก็คิดฮอดพี่น้องอยู่บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนล่ะก็ไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้แหน่บ่ค่อยดีปานใด มีกินจะกินกับนอนพี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ ส่งกำลังใจให้ป้าอ้วนเด้อจ้ะป้าอ้วนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ ทอดปลาทูพี่น้อง ก็สิบ่เฮ็ดคลิปกระทั่งมันกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องอันนี้ผัดผัดเผ็ดกบป้าอ้วนซื้อมาอันนี้ป้าอ้วนซื้อมาทอดเอง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ มากินข้าวนำกันพี่น้องมา ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเด้อจ้ะป้าอ้วนก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ หายแล้วพี่น้อง <coughs> ติดโควิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด แต่ว่ามันยังไออยู่ไหมพี่น้อง มันเป็นหยังบุ มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆ ก่อนจะกินก็ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าอ้วนเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนนะป้าอ้วนแฮงบ่ค่อยดีก็มาซ้ำเติมด้วยเป็น โควิดอีกพี่น้องเอ้ย คนผู้ให้ซ้ำเติมตดเหม็นพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน สุขภาพก็แฮงบ่ดียังมาเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ กบเพิ่นก็ สับเอาบดเอาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนเด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆช่องนี้นะจ๊ะ บ่ได้ไปหน้ามาหลังคือหมู่เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย คนอื่นเพิ่นสิฮอด พันแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าอ้วนยังอยู่หม่องเก่าอยู่ มากินข้าวนำกันพี่น้องป้าอ้วนจะเอามือใส่มือเลยเด้อ กินอีหยังมันก็บ่คักคือกินมือหรอกพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าอ้วนแฮ่งเป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้มาเป็นจั่งซี้นะกินเผ็ดบ่ได้เลยพี่น้อง เป็นก็เป็นทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็บ่ได้ ลำบาก ฉีดวัคซีนทั้งสามเข็มก็ยังบ่รอดพี่น้องเอ้ย ฉีดจักเข็มก็บ่รอด แฟนป้าอ้วนก็เซาแล้วก็ยังไอคือกันพี่น้อง เป็นหยังคือไอ อมยาจนลิ้นชาลิ้นแตกเบิดพี่น้องอมยาแก้ไอ ทั้งอมทั้งยาไอทั้งยาน้ำ <laughs> ทั้งยาเม็ดทั้งยาน้ำ บ่ได้เฮ็ดคลิปจักมื้อบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้อง ปลาทู บ่มีแจ่วบ่มีผักอิหยังทั้งสิ้นเลยพี่น้อง กินแบบนี้แหละ กินข้าวแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เป็นโควิดก็ได้ แต่ว่าป้าอ้วน เสียงมันแหบก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิป ทั้งมันไอนำล่ะพี่น้อง มันไอมัน ตอนนี้ก็ไออยู่แต่ว่าไอน้อยก็ไอน้อยกว่าตอนที่เป็น ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง แฟนป้าอ้วนก็บ่ได้ไปขับรถก่อน แฟนป้าอ้วนเป็นก่อนเพิ่นเป็นก่อนป้าอ้วนสองสามมื้อนะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปขับรถ กินเดินมีแต่กินกับนอนสองผัวเมีย อุ๊ยโทษจ้ะ นอนกองกันเรื่อยๆอยู่แต่ห้อง อิ่มแล้วพี่น้อง กระดูกกบเพิ่นบด ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนนะเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี่นะเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามการรับชม ป้าอ้วนบ่ได้เฮ็ดคลิปกับพี่มีพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปป้าอ้วนอยู่ป้าอ้วนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แต่ป้าอ้วนก็ไปเยี่ยม เป็นบางช่องจ้าพี่พี่พี่น้องป้าอ้วนก็บ่ได้ไปทุกช่องหรอกเพราะว่า มันวินหัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปช่องนั้นแน่ช่องนี้แน่สลับกันไป ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามา ป้าอ้วนบ่ได้เฮ็ดคลิปแปดเก้ามื้อก็ยังมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากช่องน้อยๆช่องนี้เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ